สวัสดีครับ FC ช่องอเมเจอร์ ชาแนล สุขุสุคน กับมื้อนี้ด่วนอีกแล้วครับ พอดีลูกค้าสั่งจองเข้ามาเพิ่น สั่งมาทั้งคอมเมนต์นะครับ เสียวสามใบ เสียงกลางนะครับสั่งกันเลยประกอบด่วนขึ้นมาครับ ด่วนอีกแล้วครับ นี่ครับ เอามาเบิ่งข้างในตู้ เสียงกลาง ใส่ network ครับ ใส่ network นี่คือ network ของไลเล่นะครับ สั่งจองเข้ามาได้ครับ ผู้ใดต้องการ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้าหรือเบอร์สั่งศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ดนะครับโอ้ว่าไว้บ่นอเนาะ ถ้าบอกไว้ก็เบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับเด้อบ่ได้ขึ้นให้ครับบ่ได้เพราะว่าคลิปสร้างบ่มีเวลาตัดต่อนะครับ คือถ่ายแล้วก็ลงให้แฟนคลับได้เบิ่งเลย นี่ครับ ประกอบสี่ใบครับ สร้างพ่นสีไว้เหลืออยู่สี่ใบเฮาก็สิ ประกอบแล้วก็ล็อตนี้ก็ล็อตต่อไปก็สิ ถึง ไล่อะไรถึง ตู้เบสก็สิพ่นสีขึ้นมาอีกนะครับ ตู้เบสก็เหลืออีกประกอบกันมาอีกสิบใบครับที่ตัดไม้ไว้เฮาก็สิ เริ่มตัดไม้ล็อตใหญ่ครับ นี่ครับ เตรียมใส่ดอกสี่ใบ นัดเพิ่นมืออื่นครับ ให้มารับ เอาประกอบสี่ใบ หัวใจสำคัญครับ network นี่ส่วนลูกค้าถามมาว่า รถน้อยรถใหญ่ประกอบคือกันบ่คือกันหมดครับ เพราะว่ารถน้อยรถใหญ่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาแต่ละตู้นี่สิคือกันหมดครับ ประกอบคือกันหมดเลย พิจารณาหน่อยหลายซื่อๆครับ เขาก็เลือกไข่บ่นะครับไข่ยังมีหน่วยสวยหน่วยกลม แต่ว่าตู้นี้ เอาตู้เดียวแล้วเลยคือกันหมดครับทั้งเสียง ทั้งรูปลักษณ์ คือกันหมด ฝากแฟนครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับสร้างกันสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เอาสั้นๆนะครับเพราะว่าสร้างก็จะได้เฮ็ดงาน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตู้เสียงกลางที่ พระอาจารย์เพิ่น สั่งมาทั้งคอมเมนต์คลิปที่ผ่านที่ผ่านมานะครับ เพิ่นว่าสิเอาเสียงกลางสามใบครับทางทีมงานก็ประกอบไว้ สี่ใบ ประกอบไว้สี่ใบ แล้วก็ สิมีรายการส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ โล แปดใบ แล้วก็ คิวต่อไปกับวันที่สิบ ห้าหรือสิบหกนะครับเดือนกุมภา อีกสองเจ้านะครับ ชุด เบสเก้าใบ กลางสามใบนะครับมีนะครับ แล้วก็มี เสียงกลางอีกเจ้าหนึ่งสี่ใบนะครับที่ด่วนๆจอๆนี่นะครับชิว ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้แฟนครับ ส่งกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างกับมีเจอเฮานะครับ ลุยกันต่อไปแล้วก็ตอนนี้ก็สิเริ่ม เข้ากันเฮ็ดตู้ เบสต่อนะครับ เมื่อรอบนี้แล้วก็สิ สร้างก็สิเริ่มตัดไม้ แปดสิบใบขึ้นมานะครับเพื่อรองรับลูกค้า เจ้าต่อๆไปนะครับแล้วก็เดือน มีนาสร้างก็มี งานรับงานไว้หลายงานนะครับ ก็สิเอาเครื่องเสียงออกงานแล้วก็เฮ็ด ไว้เพื่อรองรับลูกค้าก่อนนะครับ จะสิมีตู้ ให้ลูกค้า ครับขอบคุณผู้เข้ามาติดตามนะครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้สร้างแล้วก็ลูกค้าที่ทำถามมาหลายเจ้าแล้วครับ เจ้าเบียดสามกลางหนึ่ง คือทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าหลายคน คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ก็ ก็ธรรมดานะครับผู้ที่บ่ทันได้รู้เกียรติศักดิ์ของตู้เสียงกลางอเมเจอร์คือ เสียงกลางอเมเจอร์นี่ ใบหนึ่งสามารถควบคุมเบียดได้ถึงสี่ถึงหกใบนะครับ ถ้าเราบ่คิดมากในภาพรวมนะครับเสียงใดนะครับ ลูกค้าถามมาว่าชุด เบียดสองกลางสองสี่มันมันห่อไปใส่งานแล้วมันคือเบียดมันสูบบ่ไหวนะครับ สร้างก็เลยแนะนำให้ไปใส่คือชุดเบียด สี่ใบหรือสามใบกลางใบหนึ่งสี่นะครับ เบียดสี่กลางสองสี่ถ้ามีทุนทรัพย์หลาย ก็ทำความเข้าใจกันแบบนี้นะครับชุด สองคูณสองอย่างสี่มันมันบ่ไหวครับ สามคูณสองอย่างสี่ แต่ว่าถ้ามีเงินมีทุนทรัพย์ก็ได้ครับแต่ว่า เสียงน่ะมัน คือเสียงกลางใบหนึ่งคุ้มเบสได้ถึงสี่ถึงหกใบนะครับแล้วแต่ เฮาสิใส่งานนะครับ มันสามารถคุ้มได้ เพราะว่าเสียงกลางของเมเจอร์นี่ เสียงมันถ่วมท้นอยู่แล้วครับ ยกขึ้นสูง แม้แต่เสียงกลางบ้านไก่นะครับ เหลือๆเลยแหละครับ นี่คือแจ้งข่าวให้แฟนคลับ ได้รับทราบนะครับผู้ที่ถามมาว่าชุด สองคูณสองหรือ สองคูณหนึ่งนี่สินะครับ ฝากข่าวนะครับเด้อผู้ที่ถามมานะครับผู้ที่คอมเมนต์มาก็ ก็จะได้รู้รับทราบกันนะครับ